แม่ผมอยากได้โทรศัพท์ใหม่เหมือนน้องบ้าง มันจะได้เอาไว้คุยกับเพื่อนเล่น Roblox ด้วย
น้องเพิ่งได้เครื่องใหม่เมื่อวานนี้ไง ของพี่ใช้ของเก่าไปก่อนนะลูก
แต่เครื่องผมพังบ่อยแล้วนะ
พี่ดูสิโทรศัพท์หนูกล้องชัดมากก็เล่นเกมก็ลื่นสุดๆเลย
ดีจังเลยนะของพี่ค้างตลอด จะเล่น Roblox กับเพื่อนทีไร เด้งออกทุกที
เออ พี่ไม่ต้องน้อยใจนะ
อ้าว เด้งออกอีกแล้ว
พี่โทรศัพท์พังบ่อยแบบนี้เล่นไม่สนุกเลยใช่ไหม
ใช่สิน้องได้ของใหม่ แต่พี่ไม่มีใครสนใจเลย ทำไมแม่ถึงรักน้องมากกว่าพี่นะ
พี่คิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ใช่สิ ถ้าแม่รักพี่เท่าๆกันคงซื้อให้เหมือนกัน
ทำไมทำหน้าน้อยใจแบบนั้นลูก
แม่ซื้อให้น้องแต่ไม่ซื้อให้พี่พี่ก็มีความรู้สึกนะ
แม่เข้าใจแล้ว ลูกชาย แม่มีของจะให้
จริงเหรอแม่
นี่ของลูก แม่รู้ว่าลูกก็ต้องการเหมือนกัน
ขอบคุณแม่ผมนึกว่าแม่ไม่รักผมแล้ว
เห็นไหมล่ะ พี่ก็ได้โทรศัพท์ใหม่เหมือนกันแล้ว
ขอบใจนะน้อง ถ้าไม่เพราะน้องพูดกับแม่พี่คงไม่ได้
พี่คือพี่ของหนูจะให้น้อยใจไปตลอดได้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวพี่ลองเล่นดู โหลลื่นจริงๆ โทรศัพท์ใหม่นี่มันสุดยอดเลย
ตอนนี้พี่ไม่ต้องค้างแล้ว จะเล่นด้วยกันได้ทุกวัน
ใช่เลยคราวนี้เราจะได้สร้างบ้านกับทีมกันยาวๆแล้ว
แม่ดีใจที่เห็นลูกๆรักกัน
ผมขอโทษนะแม่ที่น้อยใจไปก่อนหน้านี้
ไม่เป็นไรลูก ต่อไปเราจะอยู่ด้วยกันเสมอ